สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ วันนี้เราได้ปลานิลมา2ตัวค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำแกงส้มปลานิลน้ำข้นกันค่ะ นี่ค่ะ เอาเกล็ดออก เอาขี้ออก หั่นตามพอใจเลยค่ะ นะคะ วันนี้เรามีผักกวางตุ้งนะคะ แล้วก็หัวไชเท้าค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ หั่นตามพอใจเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งหม้อนะคะ น้ำเดือด ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ วันนี้เรามีเนื้อปลานิลนะคะ ทำให้น้ำข้นก็คือเนื้อปลานิลโขลกค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วคนให้เข้ากันนะคะ คนให้เนื้อปลานิลแล้วก็พริกแกงเข้ากันค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันก่อนนะคะ ใส่นี่ค่ะช็อตเด็ด ต้องขาดไม่ได้คือแกงส้มก็ต้องมีน้ำมะขามเปียกค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ แล้วก็นะคะผงชูรสค่ะ นี่ก็เด็ดไม่แพ้กันเลยค่ะ น้ำปลาร้านัวๆจ้า เราก็ปล่อยให้เดือดนะคะ เดือดแล้วเราก็ใส่เนื้อปลาที่เราหั่นไว้ลงไปเลย ดูสีแล้วก็ดูน้ำนี่ ข้นมากเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเนื้อปลาเราก็ใส่เยอะไปพอสมควรค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เดือดสักพักนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมผักนะคะ หัวไชเท้า เพราะว่าหัวไชเท้ามันสุกยากค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมหัวไชเท้ามาใส่เลย นี่ค่ะ ใส่หัวไชเท้าลงไปเลย รอให้หัวไชเท้าสุกนะคะ เราถึงจะใส่กวางตุ้งค่ะ รอให้หัวไชเท้าสุก ปลาสุกค่ะ นี่ใส่ไปเลย กวางตุ้งลงไปเลยค่ะ รอคนลงไปรอให้กวางตุ้งสุกนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปชิม ชิมกันค่ะ ชิมรสชาติ รสชาติตามใจชอบเลยค่ะ ใครชอบรสไหนนำก็ปรุงลงไปเลยค่ะ ถ้าใครไม่เคยทำอาหารนะคะ กลัวไม่อร่อยเราก็ปรุงไปทีละน้อยๆก่อนค่ะ ค่อยๆใส่ไปชิมไปนะคะ เดี๋ยวก็เจอรสที่เราชอบเองค่ะ ค่อยๆปรุงค่อยๆชิมค่ะ นี่ค่ะ มีผู้ชายมาชิมให้วันนี้ แกงส้มปลานิลน้ำข้นค่ะ นี่ น่ากินมากเลย มีปลาเป็นชิ้นด้วย น้ำก็ข้นๆนะคะ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดีค่ะ ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเจอกัน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ